อะไรนะติวภาษาอังกฤษเนาะอ่ะ My name is l i a s a l i a My nickname Cartoon And you อยา่ว่ What's your name <laughs> <laughs> uh, My name is i t s a y a h o l a i s u My nickname สตัง And you คุเข My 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 name i s อนุสรณ์สิงห์ไ i c น n ค m e my nickname คิมครับครับพี่คพี่คิมเหรอออาพูดพูดหม my name i s ประสงพงศ์สิงห์ไ n ้นิ n แมคีมเอ็ดโอ้พอแล้วโอเคเย้เย